สวัสดีครับพี่ FC IZE Used Car วันนี้น้องมีรถคัดพิเศษเกรด A มาใช้ให้บริการพี่ FC IZE Used Car อีกสักหนึ่งคันนะครับ ใครที่ชอบรถยนต์แฮชแบ็กขนาดเล็กแบรนด์จาก Honda คันนี้คือ HONDA JAZZ GD ปี 2004 มือเดียวป้ายแดงออกห้าง เป็นรถของแม่เพื่อนผมเองนะครับ อาศัยอยู่ในย่านเยาวราชตั้งแต่กำเนิดนะครับผมออกห้างป้ายแดงมาซื้อเงินสดนะครับ ไม่เคยผ่านสถาบันการเงินใดๆ ไม่เคยจัดไฟแนนซ์แต่อย่างใดนะครับผมรถดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ปี 2004 ใช้น้อยมากๆนะครับ คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 190,000 กว่ากิโลเท่านั้น บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำจอดอยู่ในร่มตลอดนะครับผมนี่นะฮะและคันนี้ไม่เคยออกต่างจังหวัดเลยนะครับ แกขับไปไหว้พระขับไปหาหมอนะครับ ขับใช้อยู่ในกรุงเทพเท่านั้นเองนะครับผม คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานไม่เคยติดแก๊สนะครับผม พวงมาลัยจะมี 7 สปีดให้ด้วยนะครับผมสามารถเล่นแบบ manual บนพวงมาลัยได้นะฮะ เป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ประหยัดน้ำมันถึง 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับผมนี่นะฮะ คันนี้ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ เราจัดการเอามาเก็บงานสีนะครับ เก็บช่วงล่าง เก็บรายละเอียดต่างๆ ให้ครบหมดแล้ว สปาภายใน สปาห้องเครื่องให้ครบแล้วเรียบร้อยด้วยนะครับผม เอาไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เติมน้ำมันขับได้เลยนะฮะ ไฟหน้าไฟตัดหมอกนะครับ มันมีรอยด่างนะครับ เราจัดการเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับผม เบิกใหม่นะครับ ไม่ได้ซื้อเชียงกงนะครับ เบิกใหม่ให้ทั้งสองข้างนะครับ เราใส่ให้เลย ให้รถมันเรียบร้อยที่สุดเท่าที่มันจะเรียบร้อยได้นะครับ สวยงามนะครับผมสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ กุญแจ Honda มีมาให้ทั้งหมด 3 ดอกจากศูนย์เลยนะครับ อยู่ครบทุกอย่างนะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผม ใช้งานได้ครบเลยนะฮะ เบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานอยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาดนะครับผม เกียร์ดีไม่ต้องรอนะครับผม เกียร์ สามารถสตาร์ทแล้วไปได้เลยนะครับ เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องรอนะครับ เลขไมล์190,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง วิทยุเขาเปลี่ยนมาเป็นยี่ห้อโซนี่นะฮะ <coughs> ขออภัยครับ รุ่นนี้สามารถเอาไปใส่จอเป็น 2 ดินแบบพวก Android 7 นิ้ว 9 นิ้วได้นะครับผม มีตรงรุ่นนะฮะ ภายในก็สวยงามสะอาดสะอ้านดีนะครับผม เป็นรถขนาดเล็กนะครับคล่องตัวใช้ในเมืองสบายวิ่งทางไกลก็ได้นะครับ กับเครื่องยนต์ 1.5 นะครับผม ไม่อืดนะฮะ ด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับผม นี่นะฮะ ตามสไตล์ HONDA JAZZ อยู่แล้วนะครับ เบาะหลังสามารถพับราบลงมาได้ ขนของได้เยอะนะครับ ใส่สกูตเตอร์ไฟฟ้าคันเล็ก ๆ ได้เลยนะฮะ คนที่ชอบขนของนะครับ เอาไป ขนของค้าขายต่างๆนะครับ ก็สามารถเอาไปใส่ได้ รถคันนี้รถเดิมๆนะครับ ไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นรถเดิมๆนะครับ ไม่มีการเจาะแบบตามสไตล์วัยรุ่นพวก X bar ค้ำต่างๆ ไม่มีการเจาะแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีการขนของหนักแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าแบ็คไลท์หลังเนี่ยพลาสติกเนี่ยไม่มีรอยถลอกปอกเปิกยังอยู่ในสภาพที่ดีครับผม นี่นะฮะ และหลุมอะไหล่ก็สวยงามยางอะไหล่ มีให้ครบนะครับ ไม่เคยโดนกระแทกท้ายแต่อย่างใดนะครับ ฝาท้ายก็ไม่เคยแกะนะฮะรางน้ำฝนซ้ายขวาทุกอย่างเดิมๆครับผม ป้ายทะเบียนก็เดิมๆจากป้ายแดงเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันนะครับ สตาร์ททีเดียวติดครับผม คันนี้สตาร์ททีเดียวติดเลยนะฮะ เครื่องเดินนิ่งเรียบดีนะครับผม กระจกทุกบานเป็นของ Honda นะครับผม นี่นะฮะก้านปัดน้ำฝนนี่เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับผมเลขตัวถังเลขเครื่องยนต์ตรงเพจทุกอย่างนะครับผมไม่เคยติดแก๊สนะครับฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานนะครับน็อตไม่แกะด้วยนะครับสวยงามจริงๆนะครับเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวา ทุกอย่างเดิมๆครับผม รถดูแลอย่างดีนะครับคนแก่ใช้งานครับผม ภาษีเอกสารมีครบไม่ขาดนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะฮะ เข้ามาอยู่ในตัวรถนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับผม นี่ฮะแอร์เย็นฉ่ำไมล์197,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ไอ้คันนี้มันมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยนะครับติดไว้ข้างๆเนี่ยนะฮะ ใส่เกียร์ดีเหยียบเบรกก็แท่นเครื่องไม่สั่นนะครับ เครื่องเกียร์ดีครับช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับผมใครที่หารถใช้งานนะครับอยากจะให้คุณลูกคุณหลานเอาไปขับขี่ไปเรียนมหาลัยหรือจะให้คนเฒ่าคนแก่เอาไว้ขับขี่จ่ายตลาดหาหมอนะครับราคาเบาๆนะครับราคาพอๆกับมอเตอร์ไซค์เลยนะครับผมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้นะครับแจ๊สไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับและคันนี้คัดพิเศษเกรด A มาให้นะครับผมตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2นะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเดลเลอร์คันนี้เราเอามาขายให้ในราคาเบาๆนะครับติดเอามาขายไว้ที่ร้านเท่านั้นเองนะครับกำไรอะไรก็ไม่เยอะนะครับซื้อคนรู้จักมานะครับผมออกห้างป้ายแดงนะครับ 6-7 แสนบาทนะครับปัจจุบันเหลือราคาไม่กี่บาทเท่านั้นเองนะครับผม คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะขับขี่ดีจริงๆนะครับผมเดินทางใกล้ไกลปลอดภัยหายห่วงไปกันได้ 4-5 คนนั่งสบายๆซื้อไว้พาลูกพาหลานเที่ยวเสาร์อาทิตย์เที่ยวน้ำตกภูเขาได้หมดเลยนะฮะหรือกลับบ้านปีใหม่ปีใหม่ไหนอะ เมษาเนี่ยฮะปีใหม่ไทยเนี่ยสงกรานต์เนี่ยไปได้เลยครับผม นี่นะฮะ ถ้ารีวิวผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับบางทีมันเบลอๆนะครับทำงานเยอะไปหน่อยนะฮะรถหลายคัน นี่นะฮะขับขี่ดีจริงๆครับพี่ๆนะครับเรารายงานตามตรงครับรีวิวจากสินค้าจริงไม่ต้องห่วงทุกอย่างตรงปกแน่นอนไม่ฉกตาแน่นอนนะครับเพราะว่ารีวิวจากสินค้าจริงไม่ได้ยืมรถใครมารีวิวเพื่อสลับทะเบียนแต่อย่างใดนะครับทุกอย่างที่ถ่ายอยู่ในคลิปอันนี้เป็นเรื่องจริงครับผมหารถยนต์ขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมนี่นะฮะรถดีๆจริงๆนะครับแดดแยงตาเนี่ยเรามีม่านบังแดดไอแผ่นเนี้ยก็ยังอยู่ครบเลยนะฮะเนี่ยลองดูนะฮะหาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดปักตะไคร้ Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยขอบคุณครับ